ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 ชุดขาวได้หอกใหม่โรมาโนยันเรอัลมาดริดปิดดีลสอยโคเซลู เฮียวีโกฟาบริซิโอโรมาโนเยี่ยวข่าวลูกหนังคนดัง คอนเฟิร์มเรอัลมาดริดปิดดีลสอยโคเซลูหัวหอกจากเอสปันยอนคืนถิ่นเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นดีลยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดเรอัลมาดริดยอดทีมจากศึกลูกหนังเวทีลาลิก้าสเปนบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวโคเซลูกองหน้าทีมชาติสเปนของเอสปันยอนเป็นที่เรียบร้อย ตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือนะครับ โดยโคเซลูมีข่าวเกี่ยวโยงกับเรอัลมาดริดมาสักระยะหนึ่งแล้ว และล่าสุดโรมาโนก็คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ว่าราชาชุดขาวปิดดีลได้เป็นที่เรียบร้อย โดยจะสัญญายืมตัวหัวหอกวัย 33 ปี มาใช้งานจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 นอกจากนี้โรมาโนเสริมว่าค่าตัวของโคเซลูอยู่ที่ 500,000 ยูโร หรือประมาณ 19 ล้านบาท โดยที่เรอัลมาดริดมีออปชั่นซื้อขาดโคเซลูที่ราคา 1.5 ล้านยูโร หรือประมาณ 57 ล้านบาท ซึ่งเป็นออปชั่นที่ไม่บังคับซื้อแต่อย่างใดนะครับถือเป็นการคัมแบ็กสู่ถิ่นซานเตียโกเบนาเบลสำหรับโคเซลู เนื่องจากเจ้าตัวเคยอยู่กับเรอัลมาดริดช่วงระหว่างปี 2009 ถึง 2012 ก่อนออกไปพเนจรกับฮอฟเฟนไฮม์ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ฮันโนเวอร์ 96 สโต๊กซิตี้ เดปอร์ติโบลาคอรุญญา นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เดปอร์ติโบอาลาเบส และล่าสุดกับทีมเอสปันยอนนะครับ ฐานีโคเซลูมีสถิติลงเล่นให้กับทีมชาติสเปน 3 นัดทำไป 3 ประตู ซึ่งก็รวมถึงประตูชัยที่ช่วยกระทิงดุพิชิตอิตาลี 2-1 ในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีก 2023 ในรอบรองชนะเลิศเมื่อ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาด้วย ใช่แมนยูไหมกุนซือโมร็อกโกยันอัมราบัตจ่อย้ายทีม วาลิดเรกรากุยกุนซือทีมชาติโมร็อกโก ออกลงเผยถึงกรณีใส่ชื่อโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ของฟิออเรนติน่ารับใช้ชาติในเดือนนี้ว่าต้องการเปิดโอกาสให้นักเตะผละไปเดินเรื่องย้ายสโมสรท่ามกลางกระแสข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อัมราบัตกองกลางวัย 24 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลก 2022 ถึงขนาดมีชื่อติดทีมในทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ของฟีฟ่าและคาดว่าเขาจะถูกทีมยักษ์ใหญ่คว้าตัวไปเสริมทัพโดยที่ฟุตแมร์คาโตอ้างว่าเจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเคยเจรจากับตัวแทนของนักเตะด้วยกระนั้นก็ดีตามรายงานข่าวแจ้งมาว่าอัมราบัตตัดสินใจจะย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดในลีกกระทิงดุสเปนแต่สุดท้ายก็ไม่มีความเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยกระทั่งในช่วงต้นปีนี้นอร์ดินอัมราบัตพี่ชายของเขาซึ่งเคยค้าแข่งกับวัตฟอร์ดเผยกับสื่อว่าผีแดงสนใจน้องชายเขา ผมสามารถเผยชื่อ 3 ทีมที่ติดต่อมาหาเขาใน 2-3 วันสุดท้ายก่อนตลาดปิด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการยืมตัวเขามาโดยมีออปชั่นซื้อขาด แต่ฟิออเรนติน่าปฏิเสธ ต่อจากประเด็นเสริมแดนกลางในช่วงซัมเมอร์นี้ เอริก เทนฮากกุนซือของผีแดงเล็งเมสันเมาท์จากเชลซีด้วยการเสนอเงินค่าตัว 50 ล้านปอนด์แต่ทีมสิงห์บลูส์เรียกร้องเม็ดเงินถึง 75 ล้านปอนด์จึงทำให้เชื่อกันว่าอัมราบัตเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของกุนซือชาวดัชในกรณีที่ทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดถกค่าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษไม่สำเร็จขณะเดียวกันเรดรากลุยเปิดปากอย่างชัดเจนว่าอัมราบัตได้รับอนุญาตไม่ต้องเล่นทีมชาติในเดือนนี้เพื่อเดินเรื่องการย้ายทีม ผมตัดสินใจปล่อยเขาเขาจะไม่เล่นให้กับเราเขาเล่นมาหลายเกมแล้วในปีนี้ผมไม่อยากเสี่ยงให้เขาเจ็บโดยเฉพาะเขากำลังจะเซ็นสัญญากับสโมสรใหม่นายใหญ่ทีมชาติโมร็อกโกชี้แจงกับสื่อ ปล่อยไม้ลิเวอร์พูลหึงเวสต์แฮมสนยืมคาวันโยร่วมทีม ฟาบิโอ คาวันโยมิดฟิลด์ทีมลิเวอร์พูลยังตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องเมื่อล่าสุดมีข่าวลือกันว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจยืมตัวไปร่วมทีมคาวันโยย้ายจากฟูแล่มเมื่อ 12 เดือนก่อนแต่สร้างผลงานกับเรดแมชชินได้ไม่น่าประทับใจโดยเขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษแค่ 4 นัดเท่านั้นแม้จะพาทีมกำชัยได้เรียบฟุตด้วยเหตุนี้ดาวเตะวัย 20 ปีจึงถูกคาดหมายว่าจะต้องผละไปจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างถาวรหรือว่าการยืมตัวแต่เจอกันคล็อปกุนซือชาวเยอรมันยืนยันเสียงแข็งหลังจากซีซั่นยุติอย่างไม่น่าเชื่อว่าไม่มีนักเตะคนไหนทำให้เขาปลื้มมากไปกว่าดาวเตะชาวโปรตุเกสอย่างไรก็ดีเมื่อไม่กี่วันก่อนคาวันโยโพสต์ลง IG เป็นทำนองจะได้สโมสรใหม่ในไม่ช้าแม้ว่าลิเวอร์พูลจะบอกปัดข้อเสนอ 12 ล้านยูโรหรือประมาณ 459 ล้านบาทจากแอร์แบร์เลซิกเมื่อช่วงต้นเดือนขณะที่เบอร์ลี่ก็ตกเป็นข่าวกับเขาด้วยเช่นกันกระทั่งล่าสุดเดวิดลินช์ผู้สื่อข่าวระบุความคืบหน้าถึงอนาคตของฟาบิโอ คาวันโยว่าจะได้บทสรุปในไม่ช้าหลังมีข่าวว่าเจ้าตัวสอได้กลับสู่ลอนดอนเนื่องจากขุนค้อนสนใจยืมตัวแต่เขาต้องการการการันตีโอกาสการลงสนามด้วยมีความเป็นไปได้ที่มีการประนีประนอมกันไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือออปชั่นซื้อตัวแบบถาวรโดยมีเงื่อนไขสามารถซื้อกลับมาร่วมทีมได้อยู่ด้วยซึ่งเราต้องรอดูกันต่อไปเดวิดลินช์กล่าว บายบายเชลซีคูลิบารีโอเคก็เสนออัลฮิลาล คาลิดู คูลิบารีกองหลังของทีมเชลซีเตรียมย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียอีกรายแล้วหลังถูกระบุว่าตอบรับข้อเสนอจากอัลฮิลาลส่งผลให้2สโมสรจ่อเจรจากันเรื่องค่าตัวคาลิดู คูลิบารีดาวเตะทีมชาติเซเนกัลส่อแววเป็นสมาชิกทีมสิงห์บลูส์รายแรกที่จะอำลาทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอนในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่มาริซิโอ โปเชติโนได้รับการแต่งตั้งเป็นนายใหญ่คนใหม่เนื่องจากเจ้าตัวตกลงสัญญากับอัลฮิลาลตามที่เอมเรมโคโนผู้สื่อข่าวยืนยันต่อจากกรณีดังกล่าวเท่ากับว่าคาลิดู คูลิบารีในวัย 31 ปีจะค้าแข่งกับเชลซีแค่ปีเดียวเท่านั้นหลังย้ายมาจากนาโปลีและเป็นเพราะเขามีสัญญากับทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ถึงปี 2026 โดยอัลฮิลาลซึ่งคว้าอันดับ 3 ในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อฤดูกาลก่อน จึงจำเป็นต้องเจรจาค่าตัวนักเตะกับทีมเงินถังพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ หากนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินยินดีขายเขาออกจากทีมจริงทางนี้คูลิบาลีลงเล่นให้กับเชลซีเมื่อซีซั่นก่อน รวมทุกรายการแล้ว 32 นัด โดยแบ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 23 เกม เอาจริงแมนยูเตรียมเงินยื่นซื้อโกใหม่เป้าหมายหลัก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมควักกระเป๋าจำนวน 45 ล้านปอนด์หรือราว 1,890 ล้านบาท ให้กับแอฟเวอร์ตันพิจารณาในการปล่อยตัวพิกฟอร์ดให้ย้ายมาค้าแข่งกับปีศาจแดง หลังจากอนาคตของดาบิด DKR ไม่มีความแน่นอน ตอนนี้แมนยูค่อนข้างเจอกับปัญหาใหญ่เนื่องจากดาบิด DKR ยังไม่ยอมสลัดน้ำหมึกสัญญาฉบับใหม่ แทนที่ของเดิมที่จะหมดลงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ยิ่งล่าสุดเจ้าตัวไม่มีชื่อนักเตะที่ต่อสัญญาใหม่กับทีมที่เพิ่งประกาศออกมา ยิ่งทำให้ข่าวย้ายทีมดูมีมูลความจริงมากขึ้น โดยช่วงที่ผ่านมาสโมสรพยายามเจรจากับ DKR และตัวแทนของเขาในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ แต่มีข้อแม้ว่าเขาจะต้องยอมลดค่าเหนื่อย จากที่ได้รับปัจจุบัน 370,000 ปอนด์หรือประมาณ 15.75 ล้านบาทต่อสัปดาห์ ลงมาเหลือแค่ 200,000 ปอนด์หรือราว 8.4 ล้านบาทต่อสัปดาห์เท่านั้น จากสถานการณ์นี้ทำให้ปีศาจแดงจำเป็นต้องหาทางแก้ไขปัญหาโดยด่วน โดยที่เดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษรายงานว่า พวกเขาล็อกเป้าไปที่จอร์แดนพิกฟอร์ดเพื่อเข้ามาเป็นทายาทของนายด่านชาวสเปนิชและพร้อมยื่นข้อเสนอ 45 ล้านปอนด์ให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินแอฟเวอร์ตันพิจารณาในการปล่อยตัวให้เขามาเฝ้าเสายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับโกมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษซึ่งย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาเฝ้าเสาให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินแอฟเวอร์ตันเพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่นั่นก็ไม่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมดความพยายามในการจะเซ็นสัญญากับเขาขณะที่แอฟเวอร์ตันกำลังประสบปัญหาด้านการเงินนั่นหมายความว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินอาจจะต้องยอมรับข้อเสนอดังกล่าวเพื่อทำให้สถานะทางการเงินของทีมมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นล่ะครับ นิวคาสเซิลเล็งคูคูเรย่าค่าตัวลดลงกว่าครึ่งจากปีก่อน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังชั่งใจจะคว้าตัวมาร์คคูคูเรย่าแบ็กซ้ายจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยค่าตัวจะน้อยลงกว่าครึ่งหนึ่งจากที่สิงห์บลูซื้อมาเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนนะครับเอ็ดดี้ฮาวพานิวคาสเซิลยูไนเต็ดสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการพาทีมติดท็อปโฟร์และคว้าตัวไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยในช่วงซัมเมอร์นี้สาลิกาดงอาจจะมีการเสริมทัพผู้เล่นหน้าใหม่เพื่อขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมและถึงแม้เป้าหมายลำดับแรกๆของนิวคาสเซิลคือผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แต่การเสริมแนวรับให้ดียิ่งขึ้นก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันซึ่งทางเดอะมิเรอร์สื่อของเมืองผู้ดีก็รายงานว่ามาร์คคูคูเรย่าได้ถูกใส่ชื่อลงไปเป็นหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขา โดยทางแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของเดอะแม็กพายส์คือคนที่ดึงตัวคูคูเรย่ามาจากเคตาเฟ่เข้าร่วมทัพไบรตันสมัยที่เขาทำงานให้กับเดอะซีเกิลส์ด้านมาริซิโอโปเชติโนกุนซือคนใหม่ถอดด้ามของเชลซีจะมีการปล่อยผู้เล่นหลายคนออกจากทีมซึ่งชื่อของคูคูเรย่าอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าตามรายงานข่าวของเดอะมิเรอร์ระบุว่าสิงห์บลูส์อาจจะต้องขาดทุนจากที่เคยซื้อมา 62 ล้านปอนด์หรือราว 2,700 ล้านบาทเหลือแค่ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,300 ล้านบาทเท่านั้น หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ